สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เดียวเรียลอมูเลตนะครับ วันนี้นะครับผมมี เหรียญ หลวงพ่อโสธรปี09นะครับเป็นเหรียญเงินกระไหลทองนะครับ เขียวเหนียวซับนะลงยา เขียวเหนียวซับ ซึ่ง ครอบครองมาพอสมควรแล้วฮะ แล้วก็ หากว่ามีโอกาสเนี่ย ตรงกันนะฮะ กับพี่ท่านใดก็คงจะได้มีการแบ่งปันกันต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้คือว่า ชวนมาดูนะฮะลักษณะพุทธศิลป์ของ หลวงพ่อโสธรปี09เหรียญนี้นะครับ ดูด้านหน้าแล้วเนี่ย นะฮะ ก็ต้องพิจารณานะครับตัวหนังสือตัวลงยาเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เลยแน่นๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ ร่องรอยนะครับลักษณะเนี่ย ให้เพื่อนๆจดจำเอาไว้ครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี้ ผมมีการเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะครับก็จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ นะฮะ เรื่องของการศึกษาแล้วก็สะสม รวมถึงนะการลงทุน วัตถุมงคลนะครับ นะหากว่ามองเป็นเรื่องของการลงทุนนะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วแต่นะความสามารถของใครแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละท่านนั้นนะฮะ คุณชื่นชอบการลงทุนแบบไหนยังไง นะครับแต่ว่าผมเนี่ยชื่นชอบในการลงทุนรูปแบบของงานพุทธศิลป์วัตถุมงคล นะ หลากหลายนะครับหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะ สะสม วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะซึ่งตัวผมเองนั้นก็มีความเลื่อมใสศรัทธาอยู่แล้ว สายเหนียวต่างรู้ดีนะครับ หลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะสายเหนียวต่างรู้ดีเพราะว่าผมเป็นคนเพชรบูรณ์ นะฮะ แล้วผมก็มีตะกรุดด้วย ตะกรุดของหลวงพ่อทบเนี่ยโอกาสครั้งถัดไปก็คงจะมีโอกาสได้ มาเผยแพร่ นะ แล้วก็พูดคุยกัน นะครับ ดังนั้นในช่องทางนี้นะครับก็คงจะเป็นการเน้นในเรื่องของ แบ่งปันความรู้ให้กับนักสะสมหน้าใหม่แล้วกันนะฮะ หากว่าพูดอะไรไม่ตรงจิตตรงใจกับนักสะสมหรือว่าเซียนท่านไหนก็ต้องขออภัยนะที่นี้ก็ช่วย มาแก้ไขได้นะเขียนคอมเมนต์ ให้ความรู้กันนะครับเพื่อเราจะต้องมีการส่งเสริม เรื่องของวงการวัตถุมงคลเนี่ย ของไทยเรานะครับให้ก้าวหน้าต่อไปแน่นอนว่าต่างชาติเขามีความชื่นชอบมากนะครับเช่นจีนมาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ยเขาชอบนะเขาชอบวัตถุมงคลของไทยเราอย่างมากนะ นี่มาถึงนะฮะวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อโสธรปี09นี้นะครับ งานพุทธศิลป์ที่ผมบอกว่าเนี่ยคือ งดงามเพราะว่ากระไหลทองแล้วก็เป็น เงิน สีเขียว ลงยาอย่างนี้ นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับเหรียญนี้สวยงามนะ แล้วก็ ดูขอบข้างนะครับขอบข้างนี่ผมยังไม่ลงกล้องนะฮะยังไม่ลงกล้อง แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังจดจำ พิมพ์ไว้แบบนี้ทำไมต้องจดจำครับเผื่อว่า วันหนึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสได้ไป ลงสนามพระอะไรเงี้ย ก็ จะได้ มีความรู้นะครับในการที่จะ ไปบูชาเช่าต่อ จากพี่ๆท่านอื่นถัดไป นะ นี่ผมให้ ดูภาพรวมแล้วนะครับ ต่อไปครับอย่าเรียกว่าเป็นการชี้จุดจ่ายตังค์เลยนะครับก็ให้ดูฮะให้ดูลักษณะผมจะลงกล้องให้ดู โดยที่ว่าผมจะใช้กล้อง ค่ายญี่ปุ่นนะฮะ ลองเพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้เหมือนกัน นะครับ โอ้สีก็ไม่ผิดเพี้ยนอะไรนะฮะสีก็ไม่ผิดเพี้ยนอะไร พอลงกล้องญี่ปุ่นตัวนี้แล้วนะฮะ ดูครับดูความคมชัดของ ใบหน้านะครับของหลวงพ่อ ลักษณะนะครับเพื่อนๆนะดูตัวหนังสือนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะเป็นรอยตะไบครับ เป็นรอยตะไบแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเนียนๆไม่มีรอยตะไบนั่นคือก็ต้อง ระวังนะฮะแต่นี่คือว่ามีรอยตะไบ แล้วพอลงยาแบบนี้นี่ก็ถือว่ามีความสวยงามอยู่ นะ ดูฮะดูเม็ด ต่างๆครับ แล้วก็จดจำนี้เอาไว้นะฮะคือลักษณะของผิวเหรียญการลงยาเนี่ยแน่นๆอย่างเงี้ยแน่นๆ ใสๆขอบ ตัวหนังสือเนี่ยนะฮะมีรอยตะไบแบบนี้นะครับ นี่พอเอากล้องออกสีเป็นไงฮะ สวยนะ สวยสวยสวย ผมเพิ่งถอดมาจากกรอบครับเพิ่งถอดมาจากกรอบเดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องของเยอรมันนะฮะ สีเพี้ยนไหม ก็พอได้นะฮะ จดจำไว้แบบนี้นะฮะ ทีนี้ดูขอบข้างหน่อยฮะขอบข้างเป็นยังไง นะลักษณะขอบข้างก็ต้องแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจำเอาไว้นะครับการเช่าเหรียญ นะฮะ นอกจากด้านหน้าแล้วขอบข้างสำคัญมากนะครับจดจำขอบข้างเอาไว้ฮะ นะ เพราะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับที่จะต้องเรียนรู้ นะฮะ นี่ครับ ขอบข้างโฟกัสไหม ผมเอากล้องเยอรมันนะฮะ ลองตัวหนึ่งดิ เพื่อนอาจจะงงๆนะผมเปลี่ยนกล้องไปกล้องมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ นี่ให้ดูขอบข้าง จดจำขอบข้างไว้นะครับเพื่อนๆครับ นี่คืออีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวหมุนให้ดู นี้มาดูที่ด้านหลังครับเพื่อนๆ ผมบันทึกภาพไว้เดี๋ยวเผื่อไว้ดูภาพนิ่ง ในเฟซผมด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการเปิดเพจครับใช้ชื่อเดียว เรียลอมูเลต เหมือนกันนะครับใน YouTube เนี่ยผมก็ เพิ่งเปิดไปนะฮะเพิ่งเปิดไป นะแล้วผมก็ ไม่เชิงว่าเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะผมอาจจะมีการตัดทอนเอาอะไรบางอย่างออกไป นะครับ แล้วก็ มาเน้นในเรื่องของการศึกษาสะสม นะฮะ ต้องบอกว่าคงจะไม่ได้มาซื้อเข้าเยอะละ นะ พอซื้อเข้าเยอะมากไปละ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนนะ เพราะมีคนเนี่ยส่งมาเยอะเหลือเกิน แต่อย่างนี้ใครส่งมาสวยจริง แล้วราคาจบกันได้ก็ว่ากันไปแต่บางทีส่งมาต้องบอกอย่างนี้ไม่สวยผมอาจจะไม่ได้ตอบนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมาดูที่ด้านหลัง มาดูที่ด้านหลัง ให้ดูที่ห่วงนะฮะ ดูผิวครับด้านหลังครับเนี่ยเป็นเหมือนสายฝนลงมาอย่างนี้เนี่ย ผมบิดไปบิดมาให้ดูนี่นะ ดูง่ายๆนะครับ เหรียญนี่นะปี09หลวงพ่อโสธรเนี่ยวัดโสธร วรารามวรวิหารนี่นะฮะนี่บิดให้ดูงี้ เห็นร่องรอยใช่ไหมมันสายฝนลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย บางทีของที่เขาเลียนแบบมาเนี่ยเขา ก็พยายามทำแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ถึงขนาดนี้นะฮะ บางทีเรียบไปเลยนะครับ ทีเรียบไปเลยนะ แต่ให้เราดูเนี่ยจดจำเนี่ยร่องรอยอย่างเงี้ยนะครับ การส่องพระผมก็มองว่าเป็นเหมือนการสืบอะไรชนิดหนึ่งนะครับร่องรอยที่เราต้องมีการจดจำนะฮะ ต้องเรียนรู้ต้องจดจำมีการสังเกตนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยหนังสือสมัยก่อนเขาคงไม่ได้บอกอะไรเราเยอะนะ เดี๋ยวนี้คือว่าเทคโนโลยีมันก้าวไกลนะครับทำคลิปได้เนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาตาม นะครับ ลองพิจารณาตาม คุณเข้ามาในช่องทางเฟซของผมเนี่ยรวมถึงในช่องทาง YouTube หรือว่าเพจนะฮะ ก็จะเห็นนะว่าผมจะมีพระหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อคง นะหลวงพ่อทบ นะครับพระเครื่องสายใต้นี่ผมยังไม่ค่อยได้เอามาทำคลิปนะฮะ หลวงพ่อเดิมอะไรเงี้ย นะเดี๋ยวหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นในเรื่องของหลวงพ่อคงแล้วก็หลวงพ่อทบนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ผมมีสะสมเยอะ แล้วก็ส่วนตัวผมมีความชื่นชอบ อยู่แล้ว นะ ส่วนเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ย เราก็ศึกษามีความชอบเป็นการส่วนตัวด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะ นะครับไม่ได้มีเยอะ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ใช้ได้นะครับกำลังน่ารักนะ กำลังน่ารัก เขียวเหนียวซับด้วยนะเขียวเหนียวซับ ปี09ทีนี้มาไล่หนังสือนะฮะ เห็นไหมดูร่องรอยนะครับเพื่อนๆครับ ที่เราต้องคอย จดจำเอาไว้ หลักในการพิจารณานะครับ ผมไม่ได้มาชี้จุดจ่ายตังค์นะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆจดจำร่องรอยไว้ นะฮะ เอาโฟกัสหาย นี่ ก็ใช้ได้ครับกำลังน่ารักเลย นะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่พยายามบิดให้ดู นะฮะส่องกับไฟนี้มีความสวยงามมากนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรปี09วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมนะครับเขียวเหนียวซับนะฮะเหรียญนี้เขียวเหนียวซับที่ผมตั้งชื่อเอาไว้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ